สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะวันนี้มาพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC F เก่า FC ใหม่ทุกท่านนะคะทุกคน วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮานอยวันที่ 11 ธันวาคม 2566 นะคะทุกคนค่ะก่อนคำนวณนะคะ คำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ทุกคนค่ะเรามาดูวันที่ 10 ก่อนนะคะ ทุกคนเราค่อยไปดูวันที่ 11 นะคะ ทุกคนค่ะวันที่ 10 นะคะ ทุกคนส่วนมากจะเข้าเด่นแยกนะคะ ทุกคนค่ะแล้วก็เด่นรวมก็มาปะปายนะคะ ทุกคน วันไหนไหลดีก็คือไหลดีนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับเลขเด่นแยกวันไหนหลุดก็คือหลุดหมดนะคะ ทุกคนค่ะ มาดูค่ะทุกคนเฉพาะกิจใจให้9และ8วันนี้หลุดนะคะ ทุกคนบนมา2 4 5ล่าง6 7นะคะคู่ด้านบนมา6 7 7 6สำหรับเลขเด่นประจำวันวันนี้6ไม่หลุดนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับนอยกิจนะคะ นอยพิเศษใจให้8และ7บนมา8 0 8ล่าง30เด่นแยกมา8เด่นรวมมา3นะคะทุกคน ปกติจะให้1และ0บนมา3 6 0ล่าง6 3นะคะ เด่นแยก0มาเด่นรวม3มานะคะทุกคน VIP จะให้1และ0บนมา700ล่าง02ความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ลมาจริงๆด้วยนะคะทุกคนมาเบิ้ล00พี่น้องค่ะแล้วก็ ล่าง02วันนี้เด่นแยกเข้าเด่นรวมนะคะทุกคน02 20เรามาดูนะคะเลขเด่นประจำวันหลุดไหมวันนี้1หลุดนะคะทุกคน6มานอยปกติและนอยกิจนะคะทุกคน มาค่ะทุกคนค่ะลุ้นต่อวันที่11นะคะวัน ที่11ก็ ใจก็ผลการออกรางวัลวันที่10มาคำนวณหาความน่าจะเป็นคู่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะ4ตัวบน ปกติพิเศษ VIP นะคะทุกคนปกติ7360พิเศษ0808นะคะทุกคนค่ะ VIP 1700นะคะทุกคนมาบวกกันค่ะ7บวก3บวก6บวก8บวก8บวก1บวก7ได้40นะคะ40ลบ1เหลือ39บวก1ได้41 3ตัวนี้นะคะทุกคนคือผลรวมนะคะพี่น้องบ่แม่นมัดรวมนะคะพี่น้องคะผลรวมเพื่อการหาคู่ความน่าจะเป็นด้านบนนะคะสำหรับคู่ความน่าจะเป็น FC ทุกท่านอย่าเอาทุกคู่นะคะย้ำว่าอย่าเอาทุกคู่นะคะ ค่ะทุกคนคะสูตรนี้นะคะทุกคนคือใจดัดแปลงมาจากสูตร 3 ตัวนะคะทุกคนการจับ 3 ตัวก็คือ 391 ถึง 399 401 ถึง 409 411 ถึง 1419 นะคะ วันนี้ถ้าใครอยากได้ 3 ตัวก็เอาตัวหน้ามาด้วยนะคะ เมื่อวานนี้หลุดพี่น้อง 3 ตัวหลุดติดต่อกันมา 2-3 วันแล้วนะคะทุกคน มาดูนะคะทุกคนค่ะความน่าจะเป็นคู่ด้านบนนะคะ ทุกคนค่ะอย่าเอาทุกคู่เด้อพี่น้องเด้อมาดูนะคะ 91 ถึง 99 ให้ทุกคนดูตัวเด่นก่อนนะคะ 91 92 93 94 95 96 97 98 99 01 ถึง 09 01 02 03 04 05 06 07 08 09 11 ถึง 19 11 12 13 14 15 16 17 18 19 นะคะทุกคน มาดูนะคะ 91 ถึง 99 92 93 04 14 คือคู่ผลรวมนะคะ ทุกคนคือตัวกลับนะ แล้วแต่พี่น้องมักเด้อค่ะ 97 98 นะคะ 01 ถึง 09 01 02 04 นะคะทุกคน 05 06 07 09 นะคะ พี่น้องแล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ 11 ถึง 19 นะคะ 12 14 17 18 นะคะ ทุกคนค่ะ มาดูค่ะทุกคน ให้ทุกท่านดูตัวเด่นก่อนนะคะ พี่น้องคะดูตัวเด่นก่อนค่อยไปดูคู่ตัวเจาะนะคะ บางวันก็เข้าบางวันก็หลุดนะคะ ทุกคนสำหรับคู่ตัวเจาะนะคะ เฉพาะกิจอยู่ที่ 0 และ 9 ทุกคน พิเศษอยู่ที่ 5 และ 4 ปกติอยู่ที่ 8 และ 7 VIP อยู่ที่ 6 และ 5 นะคะ ทุกคนคะประมาณนี้นะคะ ทุกคนเรามาดูนะคะ คู่ตัวเจาะของแต่ละนอยนะคะ ทุกคนคะ เฉพาะกิจ 0 และ 9 นะคะ คู่ด้านบนให้ทุกท่านดู 990919 นะคะ ส่วน 01 กับ 09 ก็แล้วแต่ชอบเราจะมาดูนะคะว่า 0 ไหนคือเลขเด่นประจำวันนะคะ ทุกคน 02 กับ 07 คือเลขเด่นประจำวันนะคะ พี่น้องแล้วพี่น้องพิจารณานะคะ ทุกคนค่ะ หรือจะชอบ 01 กับ 09 ก็แล้วแต่มักเนาะพี่น้องเนาะเรามาดูนะคะหน่วยต่อไปหน่วยพิเศษ 5 และ 4จะเป็น 940414 950515 นะคะ ปกติ 8 และ 7 970717 980818 นะคะ VIP 6 และ 5 ค่ะทุกคน 950515 960616 นี่คือคู่ตัวเจาะของแต่ละหน่วยนะคะ เรามาดูเด่นรวมนะคะ ทุกคนเด่นรวมก็คือการมัดรวมทุกรอบนั่นเองนะคะ การมัดรวมทุกรอบของเราอยู่ที่ 9 กับ 1 นะคะ ทุกคน FC ทุกท่านมาดูคู่ตัวเจาะของ ผลของการมัดรวมนะคะ ทุกคนมัดรวมใจจะให้ทั้งหมด 6 คู่ก็แล้วแต่ทุกท่านชอบนะคะ เพราะว่าสูตรนี้คือสูตรเด่นวิ่งลูดแยกรอบนะคะ ทุกคนถ้าไม่ชอบเด่นรวมก็ให้ตามเฉพาะเลขเด่นประจำวันได้เลยนะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ มาดูค่ะ 9 กับ 1 เด่นรวมนะคะ เป็น 910111 990919 นะคะ ทุกคนนี่คือคู่ผลคู่เด่นรวมนะคะ ทุกคนเรามาดูนะคะ ถ้า FC ท่านไหนไม่ชอบคู่ด้านบนจะจับให้ดูหนึ่งนอยนะคะ เช่นนอยเฉพาะกิจอยู่ที่ 0 และ 9 เด่นรวมอยู่ที่ 9 และ 1 ให้ FC ทุกท่านจับได้ดังนี้นะคะ 0990 0110 9009 99 นะคะ ทุกคนจับแบบนี้ไปทุกหน่อยนะคะ พี่น้อง เรามาดูนะคะ เลขเด่นประจำวันจันทร์อยู่ที่เลข 2 และเลข 7 เบิ้ลประจำวันคือ 22 และ 77 นะคะสำหรับสายวิ่งสายลูดนะคะ ทุกคนเลข 2 และเลข 7 นี้ FC ทุกท่านสามารถวิ่งลูดได้ทุกหุ้นทุกหวยทุกรอบ แล้วแต่ FC ทุกท่านจะหยิบจับไปใช้นะคะ ทุกคนค่ะทุกคนค่ะสำหรับคลิปนี้ใจก็จะไว้แค่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะโชคโชคมันหมานสุขผู้สุขคนเด้อค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ